ประชาธิปไตยทำไมห้ามพูดโอเคโอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนะ วันนี้ตั้งหัวข้อไว้เพราะว่าเผอิญมี ก่อนตอนนี้ได้เปิดขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าไปอ่าน ไปอ่านไลน์ที่เพื่อนส่งมาเป็นเรื่องของ บันทึกสิบหกชั่วโมงใช่ไหม ของการ ของคดีนะที่เด็กๆก็เลยรู้สึก สงสารเห็นอกเห็นใจนะครับ ผมว่าบางทีมันไม่ยุติธรรมเลยนะ ทำไมประเทศนี้ปกครองระบอบประชาธิปไตยครับ ทำไมการพูดความจริงถึงเป็นสิ่งต้องห้ามกระบวนการยุติธรรมบ้านเรานะครับ จะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอครับ คนฆ่าคนตายยังได้รับการประกันตัวทำไมคน เป็นเพียงแค่ผู้ต้องหาในคดีหมิ่นทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวผมว่า คุณจะฝืนมันได้อีกนานเท่าไหร่อย่าสร้างความโกรธแค้นในกลุ่มประชาชนเลยนะเพราะวันที่ประชาชนลุกฮือมาเอาคืนนะคุณก็อย่าร้องขอความเมตตานะอำนาจมันไม่อยู่กับใครอย่างถาวรนะหยุดรังแกกันเถอะครับประเทศนี้เป็นของพวกเราทุกคนนะช่วยกันพัฒนามัน ช่วยกันสร้างความเท่าเทียมอย่าสร้างความเหลื่อมล้ำคุณไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของมันได้ตลอดไปหรอกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นของสมมุติตอนมาก็มาแต่ตัวนะครับตอนไปก็ไปแต่ตัวนะครับ ฉะนั้นตอนอยู่ทำยังไงให้คนเขาคิดถึงดีกว่าไหมอย่าสร้างความเกลียดชังอีกเลยนะครับสงสารเด็กๆเด็กๆอายุยี่สิบกว่าๆหลายคนต้องติดคุกติดตารางครับเขาควรจะเป็นวัยแห่งการแสวงหาเป็นวัยแห่งการเจริญเติบโตที่เขากล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกเนี่ยเขาคือกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับ เราต้องการประชาชนโง่ๆใช่ไหมเราต้องการให้ประชาชนโง่ๆใช่ไหมที่ถูกกดขี่ไม่สามารถแสดงออกว่านี่ประเทศที่เจริญแล้วส่วนใหญ่ประชาชนเขากล้าที่จะคิดกล้าที่แสดงออกนะครับ ทำไมประเทศเราถึง ไปปิดกั้นเด็กๆล่ะครับอย่าลืมนะเขาคือเจเนเรชันที่จะต้องเป็นคนสานต่อเป็นคนรับผิดชอบประเทศนี้ต่อจากเรานะทำไมถึงไปรังแกเขา แล้ววันนี้นะครับ อย่าดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มนุษย์ก็คือมนุษย์ครับ ไม่มีใครเป็นเทวดานะผมเห็นแล้วผมก็รู้ว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวนะถ้าเกิดประเทศนี้ยังเป็นแบบนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวกลัวจะเกิดสงครามกลางเมืองไม่มีใครยอมให้กดขี่ได้ตลอดแล้วครับคุณจะไม่ป่วยคุณจะไม่แก่คุณจะไม่ตายเลยใช่ไหม อย่าทิ้งมรดกบาปไว้ให้ลูกหลานนะครับ เขาเอาคืนคุณไม่ได้เขาก็เอาคืนกับลูกหลานคุณนะ ความโกรธแค้นนะครับเอาคืนคุณไม่ได้เขาเอาคืนลูกหลานคุณแน่ลองให้ดีนะครับอย่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้คนหมู่มากนะครับลูกหลานก็โดนรังแกพ่อแม่ก็ถูกรังแกลูกหลานก็เติบโตขึ้นมา เขาคืนคุณแน่คิดใหม่นะครับคุณอาจจะตายไปแล้วก็จริงแต่อย่าทิ้งมรดกบาปให้ลูกหลานเลยผมก็ไม่เข้าใจนะวันนี้ประเทศหลายๆประเทศเขายังยอมรับการเปลี่ยนแปลงทำไมประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผมยิ่งเห็นนะหลายคนวันนี้เห็นไหมครับทำไมถึงย้ายข้างทำไมผมยังย้ายข้างเลยเพราะผมคือคนที่กินข้าว ไม่ได้กินหญ้าผมเคยอยู่ข้างหนึ่งใช่ไหมครับในอดีต วันนี้ผมย้ายข้างเพราะผมไม่อยากเป็นคนโง่ผมไม่อยากทิ้งมรดกบาปให้ลูกหลานคิดดูสิครับแล้วผมเชื่อคนแบบผมมันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้ผมเชื่อในนี้หลายคนย้ายข้างเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม จากอดีตนะครับ เรานี่ไม่มีความคำถามแต่วันนี้เราเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นในใจทุกวันจากเดิมนี่เราไม่มีมีคำถามเลย เราไม่เคยมีข้อสงสัย เรายอมรับได้ทุกรูปแบบแต่วันนี้หลายคนเริ่มมีคำถามเริ่มมีข้อสงสัย เริ่มมีความแคลงใจ หลายคนเริ่มมีคำตอบแล้วนะครับตอนนี้หลายคนเริ่มมีคำตอบแล้ว หลายคนเริ่มมีข้อสรุปกับตัวเองแล้วนะครับคุณว่ามันอันตรายไหมผมสมัยก่อนนี่คือไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้ผมเฉยๆสมัยก่อนผมได้ยินไม่ได้เลยครับผมจะโดดขวางปกป้อง โต้ตอบหลังๆก็จะเริ่ม ลดลอยลงเดี๋ยวนี้ผมเฉยๆ บางเรื่องผมผสมลงแม่งเลย แล้ววันนี้นะโลกมันเปลี่ยนแล้ววันนี้คนเหล่านี้กำลังเริ่มมากขึ้นมากขึ้นในหลายคนที่แม่งโง่เง่าเต่าตุนครับเริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับ วันหนึ่งนะมันก็จะไม่เหลือ ฉะนั้นทำไมไม่หาจุดที่มันสมดุลล่ะครับใช่ไหมทำไมไม่หาจุดที่มันสมดุล เพื่อทุกคนอยู่กันอย่างสันติและมีความสุขคุณจะสุขอยู่คนเดียวโดยที่ คนอีกมากมายมหาศาลอยู่ในท่ามท่ามกลางความทุกข์เหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกวันหนึ่งคลื่นนะครับนะปริมาณสะสมนะวันนี้มันอาจจะมีเขื่อนกั้นอยู่นะเขื่อนมันจะกักน้ำไว้ได้ก็จริงนะ แต่มันก็กักได้แค่ระดับหนึ่งนะพอวันหนึ่งน้ำมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะพังเขื่อนนะ นะอย่าคิดว่าคุณจะทำตัวเป็นเขื่อน นะมันอาจจะกั้นได้นะเมื่อปริมาณมันยังน้อยน้ำมันน้อยคุณก็กั้นกักไว้ได้แต่วันหนึ่งน้ำมันเยอะเยอะขึ้นมามันก็ล้นเขื่อนพอมันล้นเขื่อนมันจะพังเขื่อนนะครับ ใครว่าทุกข์ เพราะทุกคนมีเราชนะตอนนี้เราชนะก็แพ้หอยหอยชนะแล้ว <laughs> นะครับเมืองหลวงแตกเรียบร้อยแล้วก็โดนหอยถล่มใช่ไหมอ่าใช่ไหม สมุทรสาครนะ โดนกุ้งถล่มใช่ไหมแตกเมืองกรุงนะครับโดนหอยถล่มครับหอยถล่มเมืองแตกเลยแล้วตอนนี้หอยยังไม่พอไม่ถล่มให้เมืองกรุงนะ ขยายไปนะหัวเมืองใหญ่นะ แลกลิ้นเหรอ ผมเห็นรูปไม่รู้ว่าใช่เปล่านะมันยังไม่มีใครยืนยันว่าเป็นรูปเขาหรือเปล่า นะผมก็เลยไม่กล้านะ ก็มอง ก็คล้ายๆนะเอาเข้าไปเนอะผมว่าก็ว่าคล้ายนะแต่ว่า มันไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวมันมีข้อโต้แย้ง นะผมเคยกินลิ้นวัวย่างนะแต่ผมไม่เคยกินลิ้นคนสด <laughs> <laughs> แหมเล่น กินลิ้นสดๆเลยนะครับนะมีอะไรการันตี ไหมไม่มีอะไรการันตีได้เลย จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีมันจะดีกว่ากันนะ แต่รู้ว่าตอนนี้มีไม่มีประโยชน์อะไรเลย วันนี้นะ คุณจะถามว่า มีอะไรการันตีว่าว่าถ้าไม่มีแล้วมันจะดีขึ้นประเทศจะดีขึ้นใช่ไหมผมไม่รู้มันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะไม่มีใครพูดได้ว่ามีดีไม่ดีอดีตมีดีแต่วันนี้ผมรู้สึก มีแล้วเป็นภาระผมไม่เห็นประโยชน์เอาแค่นี้แล้วกัน ใช่ไหมของบางอย่างในอดีตมีประโยชน์ วันนี้กลับกลายเป็นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในบ้านผมมีเครื่องใช้หลายอย่างวันนี้ไม่มีประโยชน์เลย ผมมีโน้ตบุ๊กอยู่บางตัวเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนซื้อมาด้วยราคาที่แพงมากเลย แต่วันนี้มันคือขยะ ขยะที่ไม่รู้จะไปกำจัดทิ้งยังไง ก็ต้องเก็บไว้นะไม่รู้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ข้างในบ้างนะจะยกให้ใครก็ลำบากเดี๋ยวแม่งไปเปิดมาเจออะไรความลงความลับในนั้นหรือเปล่าก็ต้องเก็บไว้นะ จากของที่เคยมีคุณค่าวันนี้กลายเป็นขยะ บอกแล้วไงว่าบางอย่าง มันเคยมีประโยชน์วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นขยะวันนี้บอกว่าใครจะรับผิดชอบทุกคนครับทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบครับก็บอกแล้วไงประเทศนี้เป็นของคนเราทุกคนทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบดีครับถ้าทุกคนช่วยกันรับผิดชอบมันก็ต้องดีสิครับใช่ไหม แต่ถ้าคุณยังทำตัวเป็นลูกนกแบมือขออย่างเดียวมันก็ไม่มีทางดีขึ้นหรอกระบบเหี้ยอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนรู้จักการเสียสละรู้จักคำว่าส่วนรวมส่วนตัว รู้จักการแบ่งแยกรู้จักการเคารพกติกาสังคมนะ ยังไงมันก็ดีครับ หลายๆประเทศไม่มียังดีกว่าเราเลยครับหลายๆประเทศไม่มีแต่เจริญกว่าเราอีกเห็นไหม เออฉะนั้นอะไรใครจะมาบอกได้ครับผมก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายที่จะมาการันตีอะไรได้เออทำไมเราไม่ ทำให้ทุกคนครับร่วมกันรับผิดชอบประเทศนี้นะครับทำไมจะต้องโยนภาระให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับคุณภาพของประเทศมันขึ้นอยู่กับคุณภาพประชากรไม่ใช่เหรอคุณอย่ามาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันดีมันดียังไงนะลองบอกลองบอกความดีหน่อยสิครับไหนลองบอกความดีนะว่ามันดียังไงนะใช่ไหม มันพูดถึงความดีไม่ได้ว่ามันจะดีได้ไง นั้นมีไม่มีอ่ะผมว่าไม่มีดีกว่าหรือเปล่ากลายเป็นภาระถ้ายุทธหมดอำนาจจะโดนก็หาอะไรบ้าง น่าจะเพียบนะ เพราะหลายอย่างก็ใช้อำนาจใช่ไหม เพียงแต่วันนี้เขาอยู่ในอำนาจก็เลยไม่มีใครกล้าเล่นงานเขาแต่วันนี้เขาหมดอำนาจ เขาอาจจะถูกขุดคุย เขาก็เลยจะไม่ต้องอยู่ ตอนนี้บ้านเรานะมันกำลังวุ่นวายอยู่ในภาวะที่ความประชาชนทุกข์ยากนะในภาวะโควิด มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแต่ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะพวกที่หาเช้ากินค่ำคนเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับความทุกข์ยากแต่มีคนอยู่บางกลุ่มครับ ยิ่งมีภาวะวิกฤตแบบนี้ยิ่งสบายไม่ต้องทำงานใช้ชีวิตอย่างสบาย วันนี้หลายคนพิมพ์ข้อความเนี่ยผมรู้เลยคุณจะสื่ออะไรกันนะครับใช่ไหม ดูแลตัวเองกันดีๆ ผมไม่เกี่ยวนะครับนะนะ ผมรู้ว่าประเทศนี้มันพูด ไม่ได้ทุกเรื่องผมก็ไม่รู้จะหาเหาใส่หัวทำไมนะก็เลยเอาว่าผมเชื่อทุกคนก็รู้ดีนะผมรู้พวกเรารู้กันอยู่แก่ใจดีอยู่แล้ว ผมว่าพวกเราไม่ได้คนโง่หรอกบางทีอาจจะไม่ต้องแกล้งโง่เพราะฉลาดแล้วมันอันตรายก็อย่าไปฉลาดเลยก็โง่ๆหน่อยก็ได้เรื่องมาเรื่องโง่ๆหน่อยแกล้งโง่หน่อยก็ได้ แต่ผมเชื่อวันหนึ่งนะ น้ำมันจะล้นเขื่อนวันนี้นะ ถ้าเขื่อนยอมปล่อยน้ำเขื่อนก็ยังอยู่นะแต่ถ้าเขื่อนคิดว่าข้าแน่นะวันนั้นมันจะไม่เหลือเขื่อน วันนี้ถ้ายอมเป็นเขื่อนสร้างความสมดุล อะไรที่มันเยอะเกินก็ปล่อยระบายมาบ้าง ใช่ไหมครับ ก็สามารถให้อยู่ด้วยกันได้อย่างดีแต่ถ้าวันหนึ่งยังคิดว่ากูเจ๋ง ผมจะรอดูวันน้ำล้นเขื่อนจะดูที่ว่าเขื่อนมันจะเหลืออะไรบ้างมันจะยังเป็นเขื่อนอยู่ไหม หรือจะกลายเป็นขยะเขื่อนเนี่ยถ้ามีประโยชน์นะยังช่วยครับยังช่วยระบายน้ำเพื่อการชลประทานปล่อยน้ำเพื่อการไฟฟ้าสร้างความชุ่มชื่นร่มเย็นเขื่อนนั้นก็เป็นประโยชน์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเขื่อนนั้นแม่งตั้งมาแล้วแม่งกักน้ำไว้ไม่ปล่อยไปให้คนข้างใต้เขื่อนแล้วยังล้นท่วมไปทั่วทุกหัวระแหงเขื่อนนั้นก็ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยใช่ไหม มันต้องระเบิดทิ้งใช่ไหม ก็แค่นี้แหละครับ